ลืมเขาไปได้ไงเนี่ย
การเล่นกล้ามแบบซี
นี่ไม่คุณบอกว่าเขาซุ่มเขาไม่ได้มาสองอาทิตย์เขาซุ่มเขาซุ่ม
นี่เขาไปเล่นเวททุกวันนะ
ได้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 
นี่ ข้างนู้นไหมครับผมควร
มองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วย พี่มองกล้อง
แต่ใครสู้วิ่งใครสู้พี่พีทวิ่งไม่ได้
ไม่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 พี่พิษทีหลังมาสตูผมไม่อยากใส่นาฬิกาแบบนี้มาได้ป่ะแม่งแพง
ใจไม่ดี
จริงเนี่ยโอ้ อาร์ เอ็ม
ใจไม่ดี
ชัดมิวอ่ะโอ้โหมาก
นี่
หนักไหมครับพี่
ถ้ายกโชว์นาฬิกาแล้วเนี่ย เออเป็นไงเป็นไง
โชว์นาฬิกาด้วย
เก็บอาการเก็บอาการสบายๆนะหน้านิ่งๆเลยนะ นั่นนี่คือไม่รู้สึกอะไรแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้วชาแล้วชาหมดแล้ว
โอ้โห
อิจฉาเขาแล้วสิ
แน็กเป็นร้อยแน็ก
ไม่มี
ไม่
ทีหลังถือได้อย่างงี้วะเนี่ย
หลายอยู่
ทีหลังอย่าใส่มารู้ไหม
สิบเลย
อันตราย
กิเลสแล้วนะ
อันตรายอันตรายเออนาฬิกาสวยนาฬิกาสวยคนใส่หล่อด้วย
นี่